เอาละครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลง mod Scrappy นะครับสำหรับเกม Being a Dik นะ จริงๆ เราจำหลักการเนี้ยไปใช้ได้กับทุกเกมได้เลยนะครับ ที่แบบว่า Scrappy มันรองรับอะเนาะอ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับ ต้อง make sure ก่อนนะครับว่าคุณมีเกม Being a Dik อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะ เออผมจะไม่สอนวิธีโหลด Being a Dik นะ ผมจะมาสอนวิธีลง mod อย่างเดียวนะครับ ทีเนี้ยให้เรา search คำว่า Being a Dik นะครับผม Being a Dik อ่ะ ทีนี้ก็ต่อด้วย Scrappy นะครับผม Scrappy Mod อย่างเงี้ยอ่ะ ก็เลือกหน้าแรกได้เลยนะครับผมตรง Patreon เนี่ยแหละ ใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนเขาก็ไปกด Patreon ให้เขาก็ได้นะครับเขาก็คอยทำพวก mod ต่างๆ นานาเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ ทีนี้ฮะเลื่อนลงมาเลยครับ ตรงเนี้ยมันจะมีให้เลือกนะครับ2แบบนี่คือแบบซีซั่น1และ2นะครับกับซีซั่น interlude นะครับซีซั่น3 interlude เนาะตรงเนี้ยสมมุติว่าผมอยากได้ของ interlude ใช่ไหมผมก็กดดาวน์โหลดมาเลย อาจจะกด Mega ก็ได้ครับ หรือ Pixel Drain ก็ได้แล้วแต่คุณอยากจะเอาไหนเนาะนี่ก็ให้โหลดมันมาเนาะอ่ะ ผมสอนโหลดเลย ก็ไม่ยากครับ จริงๆจำหลักการไปใช้ได้ทุกเกมเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Being a Dik หรือเป็นเกม อะไรวะ Redfall ทำได้หมดครับ ขอแค่ว่า Scrappy เขารองรับเนาะ ทำการกด Being a Dik ขึ้นมา อ่ะกดไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาสิพูดผิดนะ แล้วให้เปิดโฟลเดอร์ตัวเกมขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้เราก็ลากไอ้คำว่าเกมเนี่ย เข้ามา วางเข้าไปเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ขอบคุณครับ